สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก คราวนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง นักษัตรในลักษณะของเจาะพื้นดวง นะคะ แต่ละวัน นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ในที่นี้เราจะมาดูนักษัตรปีวอก ปีวอกหรือปีลิงเนี่ย เราจะเจาะลงไปในวันอาทิตย์ พื้นฐานพื้นดวง ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ ปีวอกหรือลิงนี่แหละนะจะเป็น ยักษ์ผู้ชายนะคะ ยักษ์ผู้ชายขี่ลิง จะเป็นธาตุเหล็ก มีความแกร่งนะ จิตใจแกร่ง อารมณ์ดีนะ คนวัน เอ่อ คนปีวอกเนี่ย ฉลาดหลักแหลม ทำเรื่องที่เบื่อหน่ายให้เป็นเรื่องที่น่าฟัง นะ ใครอยู่ในกลุ่ม ไปอยู่ในกลุ่มของเพื่อนฝูงเนี่ยโห ชาวปีวอกจะสร้างเสียงหัวเราะ นะคะ ทำให้บรรยากาศที่เคร่งเครียดกลายเป็นบรรยากาศที่ดีนะ สำหรับปีวอก นะคะ ทีนี้เราจะมาดูซิว่าวอก วอกวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำนายดวงคาดการณ์ปี ในปีถัดไปเนี่ย ดวงคาดการณ์ในปีหน้าเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงคาดการณ์เกี่ยวกับความรักหรือดวงสถานการณ์ความเป็นไป ในปีถัดไปนี่เป็นอย่างไรครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังงานเงิน เป็นอย่างไรบ้างเราจะมาดูกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดนะ ส่วนการทำนายสถานการณ์ ดวงชะตาของ สิบสอง ราศี สิบสอง นักษัตร ดวงทั่วไป ความรักก็ทำให้แล้วนะคะ ใครหาไม่เจอถามมาเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ชาวปีวอกหรือปีลิงวันอาทิตย์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วคนคนปีวอกเนี่ยวอกวันอาทิตย์นะ แต่ถ้ามองลักษณะของผู้ชายของปีวอกนี่จะเป็นคนที่ มีเสน่ห์ดึงดูดนะ เป็น เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงกันข้ามอย่างมากๆเลยนะคะ อืม คือ พูดง่ายๆคือถ้าเขาแบบ ชอบใครเนี่ยเขาก็จะเข้าไปแล้วหน้าตาหล่อไม่หล่อก็ช่างอ่ะ แต่สามารถทำให้คนชอบได้อ่ะ เป็นอย่างนั้นนะ คำพูดคำจานี่ไพเราะ อืม ตลกอารมณ์ดีนะ พูดตลกอะไรประมาณนี้ หรือมีเรื่องราวที่จะเข้ามาพูดเนี่ยเก่งมาก แล้วเป็นคนที่ฉลาดด้วย ส่วนวอกผู้หญิงนะ ก็เป็นประมาณว่า เอ่อ เป็นคนเฉลียวฉลาดมากนะ รู้ รู้ทันคนมากนะ เนี่ย ใครจะไปจีบชาวปีวอกผู้หญิงเนี่ย โอ้โห บางทีเขาแกล้งโง่นะ เพราะเขารู้อยู่แล้วนะ คุณมาในรูปแบบไหน เขารู้หมดแหละนะ แต่เขาจะพยายามแกล้ง เหมือนกับ ไม่รู้ ไม่เข้าใจอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจา อ่า ขวานผ่าซากหน่อยคือตรงไปตรงมานะคะ ตรงนี้แหละ มันทำเป็นข้อเสียของวอกผู้หญิงนะ คือปากนี่จะเก่งมากคือรู้ทันน่ะ อ่า โต้เถียงกับชาวปีวอกนี่โอ้โห หลบไปเลยนะ บางทีข้างๆคูๆ <laughs> แต่ก็มันเป็นอย่างนั้นก็ความเฉลียวฉลาดของชาวปีวอกนะ แต่ก็อารมณ์ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตามชาวปีวอกเนี่ยนะ อาวอกวันอาทิตย์นี่เขาบอกว่าเป็น อ่ะ เป็นลิงพญาเลี้ยงนะ วาสนาดีนะ ชาวปีวอกวันอาทิตย์เนี่ย นะ เป็น เป็นคนที่ใจดีใจบุญ ชอบช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือคน ช่วยเหลือได้มากน้อยก็อยากช่วยอ่ะ เป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าการช่วยเหลือคนเนี่ยทำบุญกับคนไม่ขึ้นแค่นั้นนะนะ อืม แต่ก็อยากทำอ่ะ เพราะเป็นคนที่มีน้ำใจจิตใจกว้างนะ เออ แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ มีดวงอุปถัมภ์อุปถัมภ์ <laughs> ดวงอุปถัมภ์อุปการะ อยู่เสมอนะ อืม ชอบทำงานด้วยตัวเองนะ ชาววันอาทิตย์ปีวอกเนี่ย จริงๆแล้วเรื่อง เรื่องทำงานหรือเรื่องทำอะไรเนี่ยนะ ปกติก็จะทำเอง ไม่ชอบให้ ไม่ชอบให้ไหว้วานใครหรอก เพราะมันไม่ได้ดั่งใจตัวเองอะนะคะ บางทีทำให้ตัวเองต้องประสบกับความทุกข์ยากลำบากนี่แหละ เพราะอะไรหลายๆอย่างก็ตัวเองจะต้องทำนะ แต่ แต่เวลาเจอปัญหาอะไรนี่รอดทุกครั้งเลยเนี่ยนะ ชาววันอาทิตย์ปีวอก รอดจากปัญหาทุกอย่างอะ รอดแบบบางทีไม่น่าเชื่อนะ นะ ผ่านมาได้อะ แต่เป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะ หาได้ก็ใช้เงินเก่ง แล้วก็อีกอย่างเก็บเงินไม่อยู่ มักจะมาในรูปแบบของสิ่งของนะคะ สำหรับชาวปีวอกถึงจะเก็บอยู่ แต่ถ้ามีสิ่งของแล้วเป็นคนที่หวงของมาก ของของค่าใครอย่าแตะ ซื้ออะไรมาเก็บไว้เนี่ยโอ้โหหวงนะ อ่า แต่ถ้าเป็นเงินเนี่ยโอ้โห ใช้จ่ายเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่หวง แต่ถ้าเป็นข้าวของเนี่ย ใครจะเอาของฉันไปเนี่ย ฉันจำได้หมดนะ เอาคืนมาประมาณนั้นนะ นะ เป็นคือรักของอ่ะ ของรักของหวงอ่ะ เขาจะหวงมากเลยชาวปีวอกอ่ะ นะคะ เป็นคนที่ไม่อยู่เฉยๆหรอก หาโน่นหานี่ทำอยู่เรื่อยนะ แต่บางครั้งก็ดูเหมือนสงบเสงี่ยมนะ อ่า บางทีก็ดูเงียบๆ บางทีก็สงบเสงี่ยม แต่ แต่อย่าให้ฉันได้ต้องพูด อย่าให้ต้องได้ทำ บางทีก็โลดโผนไม่น้อยเหมือนกันนะ ถ้าได้กระโจนออกมาแล้วนะ ปีวอกอาทิตย์เนี่ย อืม นะ อย่างไรก็ตามมันก็แล้วแต่วอก วอกเกิดนะ เรื่องของการวอกเดือนไหนอีกอะนะ มันก็แล้วแต่ชะตาของวอกอีกนะ จริงๆแล้วดวงชะตาของชาวปีวอกวันอาทิตย์เนี่ยมีความเป็นอยู่สุขสบายนะ แต่ตัวเองก็ชอบดิ้นรนน่ะ เป็นอย่างนั้น อยู่นิ่งไม่เป็นน่ะ จริงๆก็บางคนนะมีความพร้อมทุกอย่าง แต่อยู่นิ่งไม่เป็นต้องออกไปหาความลำบากให้กับตัวเองอ่ะ เออ ก็อยากใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่อ่ะ นะพูดจาดีพูดจามีแต่คนรักคนชอบอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นคำพูดคำจาเนี่ยทำให้มีคนชอบแล้วก็จะมีดวงอุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความแบบความรักความเมตตา ไอ้คันที่เป็นคนที่พูดจาประจบพูดจาดีอย่างเงี้ย อืม แต่จะช่วยเหลือใครเนี่ยชาววอกวันอาทิตย์ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ บางทีไอ้ ปัญหาไอ้คำพูดของเราบางทีกลายเป็นความเจ้าชู้ นะบางทีเราไม่ได้ชอบแต่เขามาชอบเรามาติดพันอะไรประมาณนี้มันจะเกิดปัญหาครอบครัว ขึ้นมาหรือเกิดปัญหาความยุ่งยากของใจขึ้นมาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะ ไม่ใช่ดีเฉยๆนะชาววันอาทิตย์เนี่ย วันอาทิตย์วอกเนี่ยเพราะเป็นลิงพญาเลี้ยงคือ เอ่อ ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีอ่าประมาณนั้น ไม่ได้จากชาวบ้านจากคนที่มีตำแหน่งหน้าที่คือพญาเลี้ยงอ่ะเลี้ยงดี จึงเป็นดวงชะตาที่มีวาสนาดีนะคะได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่นะ อืมงั้นอยู่ที่บุญกรรมแต่ละคนด้วยนะอยู่ที่วันอยู่ที่เอ่อวอกเดือนไหนด้วยนะอยู่ที่ช่วงอายุด้วยนะคะ อันนี้เราจะมาพูดอ่าช่วงอายุนะช่วงอายุนี่อาจจะใกล้เคียงนะหรืออาจจะบวกลบบ้างคือจะไม่เป๊ะๆนะ เหมือนการคาดการณ์นะเป๊ะๆในช่วงของชีวิตตอนเด็กๆเนี่ย นะจะมี เอ่อ จะมีอะไรที่มันเป็นเรื่องของกังวลจิตใจในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในลักษณะของคือทำตามอ่ะ นะแบบขัดไม่ได้ บางที นะทำให้ตัวเองต้องกังวลบางทีต้องไปทำตามผู้หลักผู้ใหญ่ชี้แนะอะไรประมาณนี้ก็คือบางทีก็ฝืนๆทำอ่ะ นะมันรู้สึกว่าไม่ชอบแต่ก็ต้องทำอ่ะ นะ พออายุช่วงหนึ่งนะประมาณยี่สิบเนี่ย ก็จะดีขึ้นยี่สิบ ยี่สิบสองเนี่ยประมาณชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เด็กเลยนะ อืม ตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นมาอายุยี่สิบเนี่ยจะดีขึ้นนะ แต่ช่วงเบญจเพสก็ต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาสุขภาพนะ เอ่อ อ่ามันจะเป็นลักษณะของชาววอกเนี่ยจะเป็นประมาณว่าทุกขลาภ มีโชคลาภเข้ามาก็มีทุกขลาภ โชคอาจจะมาทางด้านใดด้านหนึ่งหรือจากโชคฟุกๆนี่แหละ อ่าแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยเนี่ยนะในช่วงอายุเบญจเพสนี่แหละนะยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านี่แหละช่วงนั้นนะ อาจจะบวกลบนะคะ อ่าหลังจากนั้นก็ ดีขึ้นเรื่อยๆแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งยี่สิบแปดถึงสามสิบระหว่างการถูกหลอกน่าเป็นอย่างนั้น นะคะ แล้วก็มีปัญหาสุขภาพนะ จะมีปัญหาจากผู้หลักผู้ใหญ่คืออ่า ประมาณว่าขัดใจไม่ได้หรือต้องทำตามเนี่ย หรือนำเรื่องหรือแบบ นำเรื่องยุ่งยากใจมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ก็อยู่ในช่วงประมาณ สามสิบสี่ สามสิบ ถึง สามสิบเจ็ด นี่แหละนะอยู่ในช่วงที่อึดอัดใจเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะว่ามันขัดไม่ได้น่ะเพราะว่าได้รับความเมตตาหรืออุปถัมภ์อย่างเงี้ยนะหรือ มันขี้เกรงใจอะไรประมาณเนี้ย มีช่วงที่ดีที่สุดของชาวปีวอกวันอาทิตย์นี่ก็คือ อ่าเป็นช่วงอายุ สามสิบแปดถึงสี่สิบ เนี่ยแหละดีมากเนี่ยทุกอย่างเริ่มดีขึ้นหน้าที่การงานการค้าขายการลงทุนธุรกิจกิจการ นะจะมีคนสนับสนุนแล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนี่แหละ นะคะ ลงทุนก็ได้เงินนะโชคลาภก็เข้ามาในช่วงนี้ นะผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตาอยู่นะคะ ผู้ใหญ่ให้ลาภด้วยซ้ำไป เนี่ยลาภยศสรรเสริญเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยรักเมตตาชาวปีวอกมันเลยทำให้เกิดการเกรงอกเกรงใจเนี่ยบางทีอึดอัดก็ทำไม่ได้เพราะว่า เราทำตามเขานี่แหละเขาถึงรักแล้วก็เมตตาต่อมามันจะเป็นผลให้เราได้ดีได้ดีต่อไปนี่แหละ และมีช่วงหนึ่งนะต้องระมัดระวังการหลอกลวงก็คืออายุสี่สิบสี่เนี่ยหรือสี่สิบห้าเนี่ยใกล้เคียงเนี่ยนะ นะประมาณนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงอายุประมาณ ช่วงห้าสิบเนี่ยอาจจะมีบ้างปัญหาสุขภาพ ส่วนโชคลาภก็แบบมาเรื่อยๆถึงจะไม่มากแต่ก็แวะเวียนมาเรื่อยๆโชคลาภอ่ะ นะคะ ถือว่าชีวิตดำเนินไปเรื่อยๆนะชาวปีวอกอาจจะมีลุ่มๆดอนๆอยู่บ้างแต่ถือว่าผ่านผ่านวิกฤตได้ ส่วนปัญหาสุขภาพนะอาจจะเป็นลักษณะของ พวกเส้นเอ็นต่างๆร่างกายเนี่ยโรคกระษัยรวมทั้ง จะ ความดันอะไรประมาณนี้นะคะ โรคลม ว่าอย่างนี้นะคะหรือเส้น เอ็นเนี่ยนะเคล็ดขัดยอกเนี่ยพวกนี้ความเครียดส่วนหนึ่งนะคะ จากการทำงานหนักของชาวปีวอกเอง นะทีนี้เรามาดูเลขมงคลหรือเลขนำโชคนะคะก็ตามกระดานนะจะเป็นเลขสามเลขสี่เลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดนะคะจะเป็นเลขมงคลหรือเลขนำโชคของชาวปีวอกวันอาทิตย์ระบุด้วยนะคะว่าวันอาทิตย์ นะคะส่วนโชคลาภฟุกฟุกโชคลาภลอยน่ะ แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะ นะเพราะฉะนั้นอย่าจริงจังนะคะ อยู่ที่บุญกรรมแต่ละคนด้วยบางคนก็ นะมากน้อยนะคะส่วนใหญ่จะ สรุปก็คือชาววันอาทิตย์ปีวอกเกณฑ์ชะตาอยู่ในละ อยู่ในดวงชะตาที่ดีมากวาสนาดีดีมากนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับนักษัตรปีวอกวันอาทิตย์นะคะ ชอบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้ มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้ชมอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ